เมื่อไม่นานมานี้เราได้รับโอกาสให้ดูแลบ้านหลังนี้ค่ะ เจ้าของบ้านตัดสินใจขาย เพราะอยากปลดภาระหนี้สินที่แบกรับไว้มานาน และกำลังจะย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ที่สบายใจกว่าเดิม จากบ้านที่เคยเป็นที่พักใจ วันหนึ่งอาจกลายเป็นสิ่งที่เราต้องแบกรับโดยไม่รู้ตัวนะคะ เพราะต้องรับมือกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในทุกเดือน ทั้งค่าผ่อน ค่าดูแล และค่าซ่อมแซมเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมจนกลายเป็นภาระที่ถ่วงใจมากขึ้นทุกวัน การตัดสินใจขายบ้านจึงไม่ใช่การทิ้งค่ะ แต่มันคือการเลือกปลดภาระ เพื่อเปิดทางให้ชีวิตได้ไปต่อ การปล่อยบ้านหลังเก่าอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้คุณได้หายใจโล่ง และเริ่มต้นใหม่ได้อย่างสบายใจ เพียงแค่ได้ย้ายไปอยู่ในที่ที่เหมาะกับตัวเองมากขึ้น อยู่แล้วสบายใจ ไม่ต้องคอยกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย ก็เหมือนยกภูเขาออกจากอกแล้วค่ะ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบเดียวกัน ให้เราเป็นเพื่อนร่วมทางในการปลดภาระ และช่วยคุณเริ่มต้นใหม่ได้อย่างมั่นใจ Home to Cash ให้เราเป็นทางออกของคุณ